สวัสดีครับเพื่อนๆ LINE ONEPIECE Treasure Cruise ทุกคนครับผมอยู่กับผม Boyzteel Basic ครับแล้วก็ขอสวัสดีเดือนเมษายน ซึ่งวันนี้เป็นวันที่ 1 เมษาหรือ April Fool's Day นั่นเองนะครับคุณผู้ชมใครครับใครตัวละครไหนที่ชอบโกหกครับเอาละครับวันนี้ครับผมจะมาแนะนำทีม Songeking นั่นเองนะครับคุณผู้ชมเอาละซึ่งทีมในวันนี้ครับผมจะ มาเพื่อบอกกล่าวเพื่อนๆให้ชัดๆอีกรอบหนึ่งว่า Songeking นั้นถือว่าเป็นตัวละครที่สามารถเล่นได้แล้วนะครับคุณผู้ชม มาดูกันหน่อยไหมว่าทีม Songeking ในวันนี้จะเก่งกาจแค่ไหนขอขอบคุณพี่ทัชด้วยนะครับที่ตั้ง Songeking เป็นกัปตันซึ่งผมจะใช้เป็นกัปตันแล้วก็เพื่อนโอ้โหสุดยอดไปเลยนะครับทีมวันนี้ครับสุดยอดจะแนวนะครับเรียกว่าเลื่อน turn กันได้2รอบอ่ะโอ้โหจะมีทีมไหนทำได้แบบนี้บ้างนะครับก็ต้องใช้ตัวเพื่อนเนาะโอเคครับสำหรับความสามารถกัปตันของ Songeking ครับเขาจะช่วยเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็ HP ให้กับตัวละครสายพลังใจถึง 1.5 เท่าด้วยกันใช้เป็นกัปตันแล้วก็เพื่อนเนี่ยจะช่วยเพิ่มถึง 2.25 เท่าเลยนะและทีมสายพลังใจในวันนี้ก็เป็นทีม basic นะครับในการเปลี่ยนลูกแก้วตรงสีนั่นเองไปดูกันดีกว่าครับคุณผู้ชมว่า ผมจะสู้กับ มิสเตอร์พีแล้วก็มิสโกลเด้นวีคในปราสาทโดลูโดลูได้หรือเปล่าครับ ค่อนข้างยากเลยนะพี่บอยใช้ตัวกากๆอย่าง Songeking เนี่ยจะสู้ได้เหรอเอาละครับมาลุ้นกันเลยดีกว่าพร้อมๆกันเลยผมว่ามันน่าจะไหวนะยังไง Songeking คู่แบบนี้ครับ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับ April Fool Day ไม่เกี่ยวพี่บอยอยากเล่น <laughs> นั่นแหละครับ แล้วไงมาเลยนะครับเราชาร์จ turn กันสักเล็กน้อยนะครับเพราะว่าเราต้องใช้ท่าไม้ตายในยามฉุกเฉินนั่นเองนะครับคุณผู้ชมHP ของทีมนี้ครับ boost ไปถึง 15,980 เลยทีเดียว โอเคครับได้เวลายิงให้ร่วงไม่อยากโดนสวนใช่ไหมและก็ขอแนะนำสมาชิกใหม่อย่างนี่เลยครับยักษ์ครับคนยักษ์ดอรี่นั่นเองนะครับ drop ได้ในตอนที่ 7 ของ Little Garden นั่นเองมาดูพลังของเขากันว่าโจมตีรุนแรงขนาดไหน โอเคครับเนื่องจากว่าความสามารถกัปตันเขาอาจจะไม่ค่อยจะแจ่ม เราก็เลยโจมตีได้ประมาณนี้นะฮะโอ้โห boost ไปแค่2เท่า 2.25 เท่าเท่านั้นครับเบาๆฮะ แต่ไม่เคยหวั่นครับ แน่นอนครับ มา ลุย ฟาดโอ้โหฟาดมิส <laughs> ไม่เคยกดตามสไตล์พี่บอยอีกแล้วนะครับทีมแบบนี้เล่นกันรอบแรกสดๆตรงนี้เลยนะฮะ ไม่รู้จะไปซ้อมที่ไหนนะครับผม ไม่มีใครตั้ง Songeking ให้บ่อยๆด้วยไง แหมใครจะมาตั้งให้บ่อยๆนะฮะโอเค โคบี้ไป เตะหน้าหงายครับเอาละครับ โอ้ เอาละครับผมเจอกับเต่าไดเมียวสีเหลือง มาครับ damage รับมาได้เลยและต้องการ มีเนื้อไหมนะฮะขอเนื้อหน่อยได้ไหมนะฮะ อยากได้เหลือเกินนะครับตอนนี้ครับ HP ลด ลดลดลดแล้วแบบนี้ครับขอเนื้อสักหน่อยก็ไม่ได้นะฮะไม่เป็นไรครับไม่ง้อ ไม่ง้อนี่แน่ไปเลย แล้วไงแล้วยังไงโอ้โห1 turn เหรอ1 turn เหรอต้องฟาดยิงมิดโชว์มาเจอ แหวนสะกดจิตทีบทีบโอเคครับยั้งมือกันสักเล็กน้อย ลูกแก้วหม่นหม่นลูกแก้วหม่นหม่นลุยได้เลยนะฮะลูกแก้วหม่นหม่นนี้ไม่ตายแน่นอนจัดไปครับไล่ลูกแก้วไปอีก2ลูกเจอเนื้อไหมโอ้ แต่ละลูกเจอแต่อะไรก็ไม่รู้นะครับไป มาครับเวฟที่5ครึ่งทางแล้วนะครับผมและตัวหน้าไม้นี่อันตรายครับเพราะว่าเขาจะล็อกนั่นเองนะฮะ เจ้าโจร3ดาวนี้ประจำเลยชอบทำอะไรน่ากลัวนี่ยิงยิงเข้าไป มาแล้วครับเนื้อครับ เราต้องนานนี่ฮิวเลยครับฮิว 1,600 เลยนะครับผม ไม่แรงแต่ก็ไม่น้อยเช่นกันถือว่าใช้ได้เลย โอเคครับเจอกับบิลเลียนนั่นเองนะครับผม นี่แน่ Songeking ยิงไป ฟาดนี่รุนแรงวะล่ะ โอเคครับ ถือปืนใหญ่เหรอถือปืนใหญ่ร่วงครับ เตะค้างยุบ โอเคยั้งมือกันสักเล็กน้อยครับชาร์จอย่างเดียวชาร์จอย่างเดียว เราชาร์จไม่ยั้งเลยนะฮะ ต้องการท่าไม้ตายกระหายมากนะครับเพราะว่าถ้าไม่ตาย Songeking ของผมเนี่ยชาร์จถึง20 turn เลยทีเดียวนะครับ มา Songeking ทีม Songeking ใครจะเล่นเนี่ย ไม่ <laughs> เป็นไรไม่มีใครเล่นก็เอาไว้ดูแล้วกันมาเลยวู้ฮู้ แน่ โอเคครับเจอสายทักษะ2คนเลยแบบนี้ครับมีงานงอกแน่นอนเลยเอาเลยครับผมขอ damage รุนแรงรุนแรงหน่อยละกันมา จังโก้เต้น moonwalk หน่อย ไปเปลี่ยนลูกแก้วครับต้องการลูกแก้วตรงสีเยอะๆเราจะได้ ฟาดแรงๆ ฟาดแรงๆไปเลย จิ้มกระเรียนจิก นี่โอ้โหแรงสะใจนะฮะต้องการชาร์จอีก6 turn เลยทีเดียวนะครับเราจะชาร์จทันไหมโอ้โหนี่2ลูกเลยนะฮะ ฟาด Fire Burst โอ้โหโดนเลยไง เงือบเลย โอเคครับยังพอได้ยังพอได้มาครับมาครับมีลูกแก้วเนื้ออยู่แบบนี้แบบนี้อุ่นใจ อุ่นใจ เจอลูกเตะกระเรียนนี่รุนแรงหน่อยโอเคครับจัดไปเลย มาครับ wave ที่9ครับเจอกับใครบ้างนะฮะเจอโอ้โหร่างอัปเกรดครับ เหมือนจะน่ากลัวโอ้ถึกอยู่นะครับผม มาครับ โอ้โหฟาดมา 1,600 เลยทีเดียวนะครับถือว่ารุนแรง โอ้โหกด miss อีก โอเคสู้ๆครับพี่บอยนี่กดพลาดบ่อยมากมา โอ้โห เรียกว่าเราเลี้ยง turn กันสักเล็กน้อยครับโดนโจมตีมาเลย2,000 เลยทีเดียวชิวๆนะครับผมต้องการท่าไม้ตายของจังโก้จริงๆในการต่อสู้กับ Miss Golden Week นั่นเองนะครับ จำเป็นเลยนะครับ ไม่ได้เลยโอเคไล่ลูกแก้วครับ มาครับต้องการเนื้อสักชิ้นสักชิ้นสักเล็กน้อยไม่มีครับตามสไตล์แม่เจ้า <laughs> โอ้โหใจร้ายใจร้ายเหรอใจร้ายนี่ระบายอารมณ์ มาครับเจอกับบอส แล้วนะครับผม First Strike มา Color Trap ครับ เจอลูกแก้วตรงข้ามทั้งแผงของเราก่อนเลยนะครับผมโดนไป First Strike คู่เลยเหรออ๋อมาพูดนี่เองไม่เป็นไรครับโดนไป980 ชิวๆนะครับมาเจอความสามารถของทีมเราบ้างครับจังโก้แดนซ์ไปครับผมในการเปลี่ยนลูกแก้วสายพลังบุญให้เป็นสายพลังใจนั่นเองเจอตรงข้ามเปลี่ยนเป็นตรงสีแบบนี้ครับอารามแน่นอนนะครับผมและเจอนี่เลยท่าไม้ตาย Fire Burst Star โดนครับโดนครับโดนครับสวยงามมากๆเลยนะครับและลูกแก้วตรงสีแบบนี้ผมยอมไม่ได้แล้วที่จะใช้ไม้ตายของโคบี้นั่นเองโซ่ สุดยอดครับพลังซุปเปอร์ไซย่าทุกคนเลยครับตอนนี้มาดู damage อันรุนแรงรอบนี้กันดีกว่าคุณผู้ชมใครก่อนใครก่อนผมจะเก็บตัวรอบๆนี่แหละ นี่ไง นี่ โอ้โหมาฮิตสุดท้าย miss เฉยเลยนะครับผมคุณผู้ชมเอาละครับผมลูกแก้วเรียกว่าลูกแก้วไม่ค่อยสวยครับตอนนี้นะฮะ ยังไงดียังไงดีความสามารถเม ผมยอมดีกว่านะครับยอมโจมตีธรรมดาธรรมดาไปก่อนแล้วกันนะครับเพราะว่าตรงสีถึง2คนแต่มันก็เสียดายมาใช้เลยดีกว่านะครับความสามารถของเจ้าคนยักษ์ดอรี่นั่นเองในการเปลี่ยนสล็อตรอบข้างให้กลายเป็นเนื้อครับและใช้ความสามารถของมิสเตอร์ทูในการเปลี่ยนเนื้อให้กลายเป็นลูกแก้วสายพลังใจครับ จัดไป อารามอีกแล้วนะครับ ต้องแบบนี้เลยนะครับผมจะได้โจมตีหนักๆนั่นเองโอ้โหรู้สึกว่าการเล็งเป้าเนี่ยต้องใช้ทักษะในการกดหน่อยแล้วนะครับเพราะว่าศูนย์รวมเป้าจะกลับมาอยู่ที่ <laughs> มิสโกลเด้นวีคตลอดเลยนะฮะ โอเค ร่วงไปหนึ่งคนแหม miss เฉยเลยนะฮะอ่ะใครนอนใครนอนต้องซ้ำครับ เราไม่ให้นอนแถวนี้นะฮะนี่ แล้วก็กินเนื้อโดนไปดินี่ครับเปลี่ยนเป้าหมายครับ โอเคครับมิสเตอร์ทรีเก็บให้หมดจะง่ายที่สุดนะครับผมมาเลย ว่ายังไงมิสเตอร์ทรี นี่ ร่วงไปได้ไหมร่วงไปได้หรือยังนะฮะ กินเนื้อครับ ไปครับ มาสิ Color Trap อีกรอบเหรอโอ้โหใช้บ่อยจริงๆนะครับผม มาครับโดน Color Trap อีกรอบหนึ่งครับ ลูกแก้วมนแบบนี้ครับยากแล้วครับยากที่จะโจมตีแต่ไม่เป็นไรเรามีท่าไม้ตาย Songeking Fire Bird Star โดนไปอีกดิ <laughs> เรียกว่าเลื่อน2รอบแบบนี้ครับคู่ต่อสู้เล่นกับเรายากมากแน่นอนนะครับผมเรียกว่าบางทีเราเลื่อนแค่3รอบเนี่ยคู่ต่อสู้ก็กระอักแล้วนะครับผมยืนใบแดกอยู่ <laughs> 3รอบเลยทีเดียวนะครับผมทำอะไรไม่ได้ครับได้แต่รับ damage จากเราไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นครับมันเลยง่ายมากๆในการเอาชนะคู่ต่อสู้นั่นเองที่เรามีเจ้า Songeking ถึง2คนวู้ฮู้ เอาละครับสำหรับวัน ศุกร์แบบนี้ด้วยนะวันศุกร์นะครับคุณผู้ชมเขาจะมีอัตราการ drop เป็น2เท่าสำหรับ Little Garden ด้วยนะครับผมแหมนอกจากจะเอาชนะง่ายๆก็อย่าลืมมาล่าตัวละครกันนะครับใครที่เป็นสายฟรีไม่ได้ยิงบาร์เนี่ยตัวละคร น่าล่ามากๆเลยเห็นไหมครับ drop กัน 9 wave เลยทีเดียวนะครับจาก 10 สุดยอดเลยนะครับผมตัวละครพวกโจรพวกนี้ก็ไม่ใช่กระจอกนะ เก่งด้วยนะครับผมสามารถ เพิ่มเลเวลไปแล้วก็อัปเกรดไปเป็นตัวร่างใหม่ๆที่ยังไม่เคยเห็น <laughs> มีนะ มีร่างใหม่ๆด้วยนะครับ เอาละครับก็ขอขอบคุณพี่ทัชมากๆเลยนะครับ ที่ตั้ง Songeking เป็นเพื่อนให้กับผมรีวิวตัวละครในวัน Apirl Fool Days แบบนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมซึ่งผมก็เดี๋ยวจะขอตัวไปเคลียร์ช่องสักเล็กน้อยนะครับ รู้สึกว่าจะเต็มอีกแล้ว <laughs> โอ้โห สายไหมนี่ drop มาวันนี้นะครับ เยอะเยอะพอตัวเลยนะครับ เรียกว่าอาจจะน้อยใน หลายๆคนในสายตาหลายๆคนนะครับ ผมก็ จะเตรียมสายไหมไว้เยอะๆเพื่อจะให้เพื่อนๆเห็น ถึงรูปแบบการอัปเกรดที่ชัดเจนนั่นเองนะครับ ว่าเราจะเพิ่มพลังยังไงให้สายไหมใช้คุ้มๆได้ สายไหมได้เพิ่มพลังเท่ากันแล้วก็ใช้เบรีน้อยๆอะไรประมาณนี้มีเทคนิคอยู่เล็กน้อยนั่นเองนะครับผมเอาละครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับผม